กดเหี้ยอะไรหนากดเหี้ยอะไรหนา
เฮ้ยอะไรเนี่ย ขว้างรองเท้าใส่กูทำไมเนี่ย
ฮะกดเหี้ยอะไรหนาที่หมายของเขาหลับเขานอนมึงมากดกิ่งอยู่ได้เป็นไรมีปัญหาอะไร
เฮ้ยพี่ก็พูดจาดีๆผมมาแค่เอาของมาส่งแล้ว
มึงก็รอดิกดทีเดียวแล้วรอไอ้เขานอนอยู่
มันมีเงินเก็บเงินปลายทางแล้วผมกดไปแล้วผมรอตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงพี่ยังไม่ลงมาเลยเนี่ย
มึงก็ต้องรอไงกูยังไม่ลงมามึงก็ต้องรอไง
มันรอไม่ได้พี่ผมต้องมีของไปส่งอีกตั้งหลายที่อ่ะ
มึงมีความอดทนไหมไอ้สัตว์เอ้ยเรียนก็เรียนมาน้อยใช่ไหมมึงอะฮะ
เอาพี่พูดจาดีๆจะดูถูกกันทำไมเนี่ย
โอ้โหจนก็จนแล้วยังไม่มีความอดทนไม่แถมยังโง่อีกไอ้เหี้ยก็บอกว่านอนอยู่ไม่เข้าใจไงวะ
เอาพี่ก็พูดคุยกันดีๆแล้วดูถูกกันทำไมผมส่งของพี่พี่ก็จ่ายเงินมาผมก็จะได้ไป
ก็กูบอกให้รอกูไม่ได้บอกว่ากูจะไม่รับกูไม่ได้บอกกูจะไม่เอากูบอกให้มึงรอ
ก็ผมรอไม่ได้ผมรอมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วพี่เข้าใจไหมผมรอมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
ไอ้สัตว์รอไม่ได้มึงก็กลับไปไม่มีความอดทนมึงก็กลับไปฮะไปหาอาชีพอื่นทำ
ไม่กลับไปพี่ก็โทร confirm สิโทร confirm ผมจะได้กลับ
หาอาชีพอื่นทำไอ้สัตว์
ไม่ก็จ่ายเงินมาผมจะได้เอาของวางไว้
กูไม่จ่ายกูไม่เอากูไม่รับมึงกวนส้นตีนไหมกูไม่เอา
เอาไม่รับอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ก็มึงกวนส้นตีนเนี่ยทำไมอ่ะมึงกวนส้นตีนกูกูกวนส้นตีนกลับกูไม่รับอ่ะทำไมอ่ะ
ผมมาส่งแล้วอ่ะ เอาพี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
ฮะ สมองใช้สมองมั่งไอ้น้องใช้สมองมั่ง
แล้วพี่ให้ผมรอทำไมตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมเสียเวลานะพี่
ก็กูนอนไอ้เหี้ยนี่พูดไม่เข้าใจเหรอวะบอกว่านอนอยู่
แล้วก็นอนอยู่ก็มันก็มี SMS แจ้งไปที่มือถือพี่แล้วว่าของกำลังจะมาส่ง
อ่ะแล้วทำไมก็กูออกมาดูแล้วมึงยังไม่มาแล้วกูกลับเข้าไปนอนแล้วทำไมต้องให้กูนั่งรอมึงตรงนี้ทั้งวันหรือไงกูต้องทำมาหาแดกไอ้สัส
ก็มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะพี่มันควรจะเป็นอย่างนั้น
กูต้องทำมาหาแดกกูมานั่งรอมึงได้ไง
ไม่งั้นพี่ก็ต้องจ่ายเงินมาก่อนแล้วผมจะได้ไปผมต้องส่งของอีกหลายที่นะพี่
โอ้โหมึงนี่พูดไม่เข้าใจเหรอไอ้สัสพูดไม่เข้าใจเหรอ
อุ้ย ไอ้สัตว์มึงตบกูทำไมเนี่ยฮะ
ก็มึงโง่ไงจนแล้วเสือกโง่ความอดทนก็ไม่ม
โง่เหี้ยอะไรพูดจากันดีๆก็ได้จะดูถูกกูทำเหี้ยอะไรคนเหมือนกันมึงก็คนกูก็คน
ี ก็มึงโง่มึงเป็นคนที่โง่ๆไม่สมควรอยู่ในสังคมนี้หรอกโง่ๆแบบมึงไงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพูดจาดีๆ
มึงเข้าใจป่ะความอดทนก็ไม่มีจนก็จนไอ้เหี้ยไปหาอย่างอื่นทำ
กูคุยกับมึงดีๆมาตั้งนานแล้วนะ คุยกับมึงดีๆมาตั้งนานแล้วมึงไอ้เหี้ยกูทนมึงมานานแล้วนะไอ้เหี้ย
แล้วทำไมนี่บ้านกูทำไมบ้านกูมึงจะทำไม
บ้านมึงแล้วไงมึงก็จ่ายของให้กูกูก็ไปแล้ว
ก็กูไม่เอาแล้วไงมึงกวนทั้งตีนกูไม่เอาแล้วไง
มึงไม่เอามึงก็โทรไปที่ศูนย์ได้บอกไม่เอาแล้วกูจะได้ไปเหี้ย
ไม่ใช่หน้าที่กูหน้าที่กูไอ้สัตว์
แล้วมึงจะตบกูทำเหี้ยอะไรฮะ
กูหมั่นไส้ไงมึงโง่เพื่อ
มึงมีปัญหากับกูมากไง
มึงจะฉลาดบ้างไงเพื่อมันจะเข้าหัวฉลาดบ้างไหม
ไอ้ทีหลังมึงก็ไม่ต้องสั่งของกูจะได้ไม่ต้องมาส่งบ้านมึง
กูไม่ได้ว่ากูไม่อยากได้แต่ว่าเนี่ยมึงกวนส้นตีนกูถึงไม่เอาเข้าใจป่ะ
กลัวอะไรมึงอะกวนกูไอ้เหี้ย
กวนที่อะไรกูนอนอยู่
กูรอมึงอยู่ครึ่งชั่วโมง
ความอดทนมึงไม่มีไงไอ้สัส
ไม่มีเหี้ยอะไรมึงเคยทำอาชีพกูไหม
ไปทำนาไปสัสไป
ทำหน้าพ่อแม่มึงเดียวไอ้เหี้ย
เอา พูดดีๆพูดดีๆพ่อชี้อะไรพ่อชี้อะไร
แม่ทนมานานแล้วนะปากดีมานานแล้วกูทนมานานแล้วไอ้เหี้ยยืนให้มึงด่าตั้งนานไอ้สัส ทีหลังอย่าทำกับกูอย่างงี้ไอ้เหี้ย